ว่าที่นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย พร้อมด้วยนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ร่วมส่งดวงวิญญาณ นายธโนทัย ธราดลภาพ เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 ภายในศาลาธรรมสังเวช อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตระกูลธนาดลภาพ ได้จัดพิธี ฌาปนกิจ ร่างนายธโนทัย ธราดลภาพ สมาชิกอสม.อำเภอเกาะสมุย ที่ได้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ ระหว่างเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย กำลังจะนำตัวไปรักษาต่อยังกรุงเทพมหานคร ก่อนพิธีทางศาสนา นางเกศสิรินสิจง ประธานอสม.อำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยสมาชิกอสม.ทั้ง 7 ตำบล ได้ร่วมถ่ายรูปกับพี่ของนายธโนทัย ธราดลภาพ เพื่อเป็นการบันทึกความทรงจำครั้งสุดท้าย ที่เพื่อนๆมีให้นายธโนทัย ธราดลภาพ จากนั้นประธานอสม.อำเภอเกาะสมุย ได้เป็นตัวแทนสมาชิก มอบเงินจากชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอำเภอเกาะสมุยจำนวน 100,000 บาท และเงินจากสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อสม.แห่งประเทศไทยจำนวน 500,000 บาท ให้แก่ครอบครัว ซึ่งในพิธีฌาปนกิจร่างนายธโนทัย ธราดลภาพ ได้รับเกียรติจากนายรำเนตรใจกว้าง ว่าที่นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย และผู้ที่สนิทสนมคุ้นเคยกับนายธโนทัย ธราดลภาพ เข้าร่วมพิธีเพื่อร่วมส่งดวงวิญญาณครั้งสุดท้ายจำนวนมาก โดยคุณแม่จัญญาสีฟ้า และพี่ๆของนายธโนทัยให้การต้อนรับ โดยในพิธียังได้รับเมตตาจากพระครูศรีสุวรรณภรณ์ รองเจ้าคณะอำเภอเกาะสมุย และเจ้าอาวาสวัดแหลมสุวรรณาราม พระครูภาวนาทีปารักษ์ เจ้าคณะตำบลตลิ่งงาม และเจ้าอาวาสวัดคงคาราม ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมคณะสงฆ์ นายธโนทัย ธราดลภาพ เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2515 เป็นชาวตำบลอ่างทอง และเป็นบุตรคนที่ 3 ของคุณแม่จัญญาสีฟ้า นายธโนทัย ธราดลภาพ ได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 สิริอายุรวม 53 ปี สมัยยังมีชีวิต เป็นบุคคลที่มีจิตสาธารณะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น จึงได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกอสม.อำเภอเกาะสมุย เมื่อปีพุทธศักราช 2557 และได้รับไว้วางใจจากสมาชิก ให้ทำหน้าที่เลขานุการประธานอสม.ตำบลอ่างทอง และทำหน้าที่รองประธานอสม.หมู่ที่ 2 ตำบลอ่างทองอีกด้วย เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณนายธโนทัย ธราดลภาพ ไปสู่ภพภูมิที่ดี นางเกศสิรินสิจง ประธานอสม.อำเภอเกาะสมุย ได้นำสมาชิกอสม.อำเภอเกาะสมุย ร้องเพลงมาร์ชอสม.เป็นการส่งดวงวิญญาณนายธโนทัย ธราดลภาพ เป็นครั้งสุดท้าย สร้างความปลื้มใจและประทับใจแก่ครอบครัว นายธโนทัย ธราดลภาพเป็นอย่างมาก
ไม่เคยหย่อนยา ต้านโรคภัย อสม.ขอทุ่มจิตเทใจ